สวัสดีครับ ผมสุภธรจันหลวงหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของโค้ชอเล็ก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MLM Online Top Secret สุดยอดเคล็ดลับการทำธุรกิจเครือข่ายและการทำการตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต และในการสร้างธุรกิจของคุณ จากที่เคยทำอย่างไรก็ไม่ค่อยจะเกิดผลลัพธ์ ให้กลับกลายมาเป็นทำอย่างไรก็ได้ผลลัพธ์เกินความคาดหมายอยู่เสมอๆ นี่คือสิ่งที่นักธุรกิจเครือข่ายทุกคนต้องการจะรู้ แต่ไม่มีใครสอน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รู้คำตอบแล้วว่า ทักษะอะไรคือหัวใจสำคัญ ในการทำธุรกิจออนไลน์จากที่บ้าน ให้ประสบผลสำเร็จในระยะเวลาข้ามคืน กรุณาอย่าลืมว่าโปรแกรมหรือวิชารวยเร็วๆนั้นไม่มีอยู่จริง มีแต่การทุ่มเทและหมั่นฝึกฝนอย่างจริงจัง ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง จนเกิดเป็นทักษะ แล้วนำเอาทักษะเหล่านั้นไปสร้างความสำเร็จให้กับคุณ และนี่คือ สาม ทักษะที่สำคัญ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในการทำธุรกิจอย่างรวดเร็ว หนึ่ง ทักษะในการเป็นผู้นำ ในการเริ่มต้นทำธุรกิจจากที่บ้าน คุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการวางรากฐานธุรกิจของคุณให้มั่นคงแข็งแรง โดยการพัฒนาตัวคุณเองให้เป็นผู้นำ และคุณจะต้องเป็นผู้นำเท่านั้น เพื่อที่คุณจะได้ก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าในธุรกิจนี้ให้ได้อย่างรวดเร็ว คุณจึงจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ ซึ่งการพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำที่สำคัญนั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ทักษะการพูดแบบผู้นำ คุณจะต้องฝึกพูดแต่ในแนวทางที่เป็นบวกกับองค์กร และทีมงานของคุณเท่านั้น เพื่อให้องค์กรและทีมงานของคุณเกิดความรู้สึกที่เป็นบวกต่อตัวคุณและสิ่งที่คุณนำเสนอ โดยคุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจของคุณให้เข้าใจอย่างจริงจัง และฝึกช่วยเหลือทีมงาน โดยการพูดแบบผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญให้ได้ในทุกๆด้าน สอง ทักษะการคิดแบบผู้นำ คุณจะต้องฝึกการคิดแบบผู้นำให้ได้ในทุกๆครั้ง โดยการหาแต่ข้อมูลที่เป็นบวกเข้ามาใส่ในหัวของคุณให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นข้อคิด คำคม บทความ วิดีโอ หรืออะไรต่างๆที่มันจะทำให้คุณมีแต่ความคิดบวกอยู่ในหัวเท่านั้น สาม ทักษะการแสดงออกแบบผู้นำ คุณจะต้องหมั่นฝึกฝนถึงวิธีการแสดงออก และการกระทำของคุณต่อหน้าคนอื่นๆ ให้ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในธุรกิจของคุณให้ได้มากที่สุด เพราะมันจะเป็นส่วนช่วยผลักดันการกระทำที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่ระดับผู้นำที่สูงขึ้น ซึ่งมันอาจจะดูว่ายากในช่วงแรก แต่คุณจะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น หลังจากที่คุณได้ฝึกฝนและพัฒนามันไปสักระยะ และเมื่อระดับสภาวะความเป็นผู้นำของคุณสูงขึ้น มันก็จะส่งผลให้ความสามารถในการโน้มน้าวและการผลักดันให้ผู้อื่นกระทำสิ่งต่างๆตามที่คุณต้องการเพิ่มขึ้นไปด้วย อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำระดับหนึ่งแล้ว คุณจะต้องรักษาระดับความเป็นผู้นำและการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งคุณจะต้องพัฒนาทีมงาน หรือคนในองค์กรของคุณให้เป็นผู้นำที่ดีอย่างเต็มที่ แต่ถ้าคุณไม่หมั่นฝึกฝน และพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำเหล่านี้นับจากวันนี้ โอกาสในการที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีอะไรอยู่ก็ตามในตอนนี้ จะออฟไลน์ ออนไลน์ หรือแม้จะใช้เทคโนโลยีที่สุดยอดมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่มีทักษะความเป็นผู้นำแล้ว องค์กรของคุณจะต้องล่มสลายไปในไม่ช้าอย่างแน่นอน สอง ทักษะของการทำการตลาด มีสองสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ ทำความเข้าใจ แและมีทักษะโดยที่จะต้องรีบพัฒนาจนเก่งนั่นก็คือ หนึ่ง ทักษะ Attraction Marketing หรือทักษะการทำการตลาดแบบดึงดูด โดยเน้นการให้เป็นหลักเพื่อดึงดูดผู้คนหรือความสนใจของผู้คน ให้เข้ามาหาคุณจากสิ่งที่คุณนำเสนอหรือจากสิ่งที่คุณสอน ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ การให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หรือการให้ความช่วยเหลือ เพราะมันคือทักษะของการเป็นผู้นำ และการทำการตลาดแบบ Attraction Marketing เช่น สอนวิธีการใช้งานโซเชียลต่างๆ ในการทำการตลาดออนไลน์ สอนวิธีการใช้ Facebook และ ไลน์ ในการสร้างรายได้จากที่บ้าน สอนวิธีการสร้างหน้าแฟนเพจหรือวิธีการใช้ Google Plus สอนวิธีการทำการตลาดด้วย Google Ads หรือวิธีการทำวิดีโอลง YouTube เพื่อสร้างรายได้ หรืออะไรต่างๆ ก็ตามที่คุณมีความรู้ ความเชี่ยวชาญหรือความชำนาญ จงนำมาสอนให้กับผู้คนให้ได้มากที่สุด เพราะผู้คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มีความเข้าใจ และไม่ได้เก่งในทักษะเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ผู้คนเหล่านั้นหลั่งไหลและสนใจในสิ่งที่คุณนำเสนอ เพราะเขาอยากเรียนรู้กับคุณ อยากพูดคุยกับคุณ อยากติดตามคุณ และอยากร่วมงานกับคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากชวนพวกเขาเหล่านั้นเลยแม้แต่คำเดียว นี่จึงเป็นที่มาของทักษะการทำการตลาดแบบดึงดูด หรือ Attraction Marketing ซึ่งคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าการทำการตลาดแบบดึงดูดนั้น มีหลักการที่สำคัญอย่างไร และมีวิธีการอย่างไร ที่จะทำให้คุณนั้นเป็นเสมือนมนุษย์แม่เหล็ก ที่จะทำให้ผู้คนที่เข้ามาพบเจอคุณ ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมาจากสื่อใดๆก็ตามที่คุณได้เคยทำการตลาดไว้ พวกเขาเหล่านั้นจะอยากรู้จักกับคุณ อยากเรียนรู้จากคุณ หรืออยากจะเข้าร่วมธุรกิจกับคุณ ในทุกๆธุรกิจที่คุณนำเสนอ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในชีวิตผมตั้งแต่ผมได้รู้ความลับนี้ ความลับของการให้ การให้คือการให้ในสิ่งที่ดี ให้ในสิ่งที่มีประโยชน์กับผู้คน ให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเขา การให้เหล่านี้คุณจะต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะอยากได้สิ่งตอบแทน โดยการให้พวกเขาเหล่านั้นมาเข้าร่วมธุรกิจกับคุณอย่างใจจะขาดก็ตาม สอง ทักษะ Direct Sponsor Marketing หรือทักษะการทำการตลาดแบบตรง ทักษะการทำการตลาดแบบตรง ไม่ใช่ทักษะของการขายตรง แต่มันหมายถึงการทำการตลาดแบบตรง เช่น การสร้างหน้าข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ แล้วนำไปโพสต์หรือโปรโมตตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจกรอกข้อมูล เพื่อติดตามข่าวสารจากคุณหรือจากสิ่งที่คุณนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของคุณ แผนการตลาดของคุณ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่คุณต้องการนำเสนอ โดยเฉพาะเมื่อคุณโพสต์หรือโปรโมทสินค้าของคุณออกไปแล้ว มีคนเห็นทันที นี่แหละที่เรียกว่าการทำการตลาดแบบตรง เหล่านี้คือทักษะที่คุณต้องพัฒนาให้แตกต่างและเป็นมืออาชีพมากกว่าคนอื่น ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องถามตัวเองแล้วว่า คุณรู้เกี่ยวกับทักษะการเขียนโฆษณาให้น่าดึงดูดหรือน่าสนใจได้มากน้อยขนาดไหน คำโฆษณาที่จะทำให้คนชะงัก สะดุด หรือสงสัยจนอยากเปิดดู คุณสามารถที่จะทำให้โฆษณาของคุณมีแรงดึงดูดได้แล้วหรือยัง คุณรู้หรือไม่ว่าทำอย่างไรคนถึงอยากจะกดดูโฆษณาของคุณ หรือสนใจในโฆษณาของคุณ สิ่งเหล่านี้คุณจะได้เรียนรู้อย่างละเอียดในวิดีโอต่อๆไป สาม ทักษะการทำการตลาดแบบ internet marketing หรือการทำการตลาดผ่านอินเทอร์เน็ตแบบออนไลน์ การทำการตลาดผ่านอินเทอร์เน็ตแบบออนไลน์ จะทำให้มีผู้คนมากมายได้เห็นในสิ่งที่คุณนำเสนอได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยให้คุณประหยัดทั้งเงิน ทั้งแรงงาน และเวลามากกว่าการทำการตลาดแบบออฟไลน์ เพราะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้าน ออกไปขายของ ออกไปชวนคนเพื่อเข้าประชุม จุดประสงค์หลักในการทำการตลาดทางอินเทอร์เน็ตก็คือ การสร้าง list รายชื่อผู้มุ่งหวังของเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำการตลาดด้วยวิธีไหนอยู่ก็ตามในตอนนี้ จุดประสงค์หลักของคุณก็คือ การนำพวกเขาเหล่านั้นเข้ามาสู่หน้าข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ ไม่ใช่หน้าเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลความรู้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะถูกเปิดเผยหลังจากนี้ ขอให้คุณตั้งใจศึกษามันอย่างเต็มที่เพื่อความสำเร็จของคุณ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ